ถ้าเรารับประทานยาโรคประจำตัวอยู่เช่นยาลดไขมันยาโรคหัวใจแอสไพรินยานอนหลับแล้วถ้าเรารับประทานกลูต้าไบโอคิวเทน มันจะขับยาไหมไม่เพราะกลูต้าไบโอคิวเทนไม่ได้ไปขับยามันไปดีท็อกของเสียโดยการไปช่วยตับดังนั้นหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าตับของเราเนี่ยมันมีหน้าที่ขับยาที่ ตกค้างในร่างกายอยู่แล้วดังนั้นกลูต้าไบโอคิวเทนไม่ได้ไปขับยานะกลูต้าไบโอคิวเทนเป็นเหมือนกับพนักงาน ที่ไปช่วยตับของเราเนี่ยในการขับยาออกดังนั้นถ้าเราอ่านข้อมูลตรงนี้จะได้รู้ว่ากลูต้าไม่ได้มีหน้าที่ในการขับยาแต่ผมอาจจะพูดสั้นไปเป็นความผิดผมเองนะครับดังนั้นยาที่เรากินอยู่มันจะไปออกฤทธิ์ปกติเลยครับแต่เนื่องจากยาเป็นสารเคมีถูกต้องไหมมันจะมีบางส่วนที่ไม่ได้ใช้งานแล้วตกค้างอยู่ที่ตับและไขมันในร่างกายตับก็จะมีหน้าที่เอายาพวกนี้ที่ตกค้างในร่างกายออกโดยการมีลูกน้องชื่อว่ากลูตาไทโอนดังนั้นใครก็ตามที่ทานกลูตาไบโอคิวเทนนะครับก็คือเหมือนที่ผมทานอยู่เนี่ยทานเพื่อแค่เอายาเก่าออกดังนั้นใครอยากได้ขี้เกียจ จำราคาและพิมพ์กลูต้าหนึ่งแถมหนึ่งไปนะครับพิมพ์กลูต้าหนึ่งแถมหนึ่งแคปหน้าจอบอกแอดมินนะครับส่วนใครก็ตามเพิ่งซื้อเมื่อเช้าราคาเต็มก็ต้องขอโทษด้วยและใครก็ตามมาฟังไลฟ์นี้ไม่ทันก็ไปซื้อราคาเต็มก็ต้องขอโทษด้วยเช่นกันนะครับเฉพาะคนที่ฟังไลฟ์นี้เท่านั้นที่พิมพ์กลูต้าหนึ่งแถมหนึ่งถึงจะได้นะถ้าหลังจากนี้ก็ไม่ได้คนที่ซื้อไปแล้วก็ไม่ได้นะครับได้เฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้น